ชมผลงานชมผลงาน โอ้โหเหลืองอลาม
ตัวตัวนี้เป็นทองเก้าสิบครับ
อือหือ หวานเจี๊ยบเลย ข่มเจ้าทีหน่อยข่มเจ้าทีหน่อยนี่โอ้โห ถ้าเราเดินช่วงน้ำขึ้นเนี่ยจะเดินยากนิดนึงถ้าน้ำลงกับของมันจะ อ่าซัดลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ วิ่งหนีครับวิ่งหนีของวิ่งหนี นี่ครับโอ้โห เป็นไงครับ สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องนักล่าใต้พิภพนะครับพบกับผมเบลปีนัทอีกเช่นเคยนะ อี พี นี้นะครับเราก็อยู่กันที่บางแสนนะฮะนี่ครับดูครับน้ำกำลังลงนะตอนนี้ นี่ก็เป็นเวลาเท่าไหร่เนี่ยดูสิเดี๋ยวให้เพิ่งเกือบสี่ทุ่มนะตอนนี้ เกือบสี่ทุ่มนะน้ำกำลังลงนะซึ่งเป็นเวลาดีที่เราจะเดินเครื่องบริเวณชายทะเลนะ ถ้าเราเดินช่วงน้ำขึ้นเนี่ยจะเดินยากนิดนึงถ้าน้ำลงกับของมันจะ ซัดลงมาอยู่ข้างล่างนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้สมบัติหรือของมีค่าจากหาดบางแสนหรือเปล่านะครับโอเคครับผมไปลุยกันเลย ดูจุดแรกครับ จุดแรกตรงนี้ฮะ อยู่นี้อยู่นี้ครับมาดูครับชิ้นแรกของวันนี้ฮะจะเป็นอะไร นี่อ๋อนี่ครับเจอแล้วโอ้โหชิ้นแรกวันนี้ครับ เหรียญห้านะครับเหรียญห้าบาทนะนี่ กำลังขึ้นแดงนิดนึงนะ โอเคครับผม เอาละครับชิ้นแรกวันนี้ ใครเอ่ย อือหือห่วง ห่วงกระป๋องฮะ <laughs> เก็บออกครับเก็บออก อ้าว มันฝาเลยนะ
พี่ตัวนี้ขยับได้ ขยับได้กว่านี้
นี่ครับอือหือ ฟ้าฟ้า ที่แรกดูดีนะขึ้นมาเล่นฟ้าแล้ว <laughs> มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นทั้งปี นี่ฮะมาลุ้นกันมาลุ้นกัน
ขาขอบใจ ซ้ายดู
นี่ครับ เหรียญสองบาทนะ นี่ครับ สองบาทสองบาท นี่โอเคครับผมหวานเจี๊ยบอีกแล้ว ตัวนี้มีสิทธิ์จะไปเหรียญห้านะมีสิทธิ์ ดูจาก ไอ ดี หน้าจอนะ ขึ้นมาละขึ้นมาละ นี่ครับ เหรียญห้านะนี่โอ้โหกำลังดำนะดำคือลือนะ กำลังขึ้นดำนะ นี่โอเคครับผม มาลุ้นจุดนี้กันนะฮะ ฮึส เอลซ่า โอ้ยลึกจังเลย วิ่งหนีครับวิ่งหนีของวิ่งหนี พอขึ้นมาแล้วสัญญาณ เหมือนขยะเลยนะ ขยะฮะฟ้าครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นชัดเจนนะ ฝาครับฝาไปลุยกันต่อ
อ้าวพี่เบล
อ้าว
สวัสดีครับ
ดีครับดีครับโอ้โห เป็นไงครับวันนี้ มีเจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่น เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์นี่ นี่พี่บอยครับพี่บอยเจ้าถิ่นนะนี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับเป็นไงวันนี้ผลงานเป็นไงบ้างครับ
ก็
ไหนชมหน่อยชมหน่อยชมหน่อยมาดูมาดู ชมผลงานชมผลงาน โอ้โหเหลืองอลาม ฝา โอ้โหนี่ครับดูดูดู
มีเหรียญครับวันนี้
ไหนทองอะทอง
<laughs> มีมีได้ของเมื่อวานอยู่
อ๋อ ก็เห็นเห็นแหวนนะเมื่อวานเห็นแหวนลงลงโชว์
นี่ ตัวนี้
นี่โอ้โหอันนี้เปิดเปิดเท่าไหร่ราคา
ยังไม่มีราคาในใจครับ
<laughs>
ตัวตัวนี้เป็นทองเก้าสิบครับ
อือหือ หวานเจี๊ยบเลย สองร้อยครับมาดวงสองร้อย
ว้าย
<laughs> เดินเดินนานยังครับเนี่ย
มาตั้งแต่สองทุ่มครับ
สองทุ่มหรอผมเพิ่งลงมาได้สิบกว่านาที
ใช่ อ๋อพอดีพวกพวกมาด้วย
โอ้นะครับมีใครมาบ้าง
หาหอยอยู่ครับ
อ๋อนี่ครับผมน้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับวันนี้
ครับผมครับ
<laughs> น้องใหม่น้องใหม่ของวงการวงการทะเล เสียงเพราะละ เสียงเพราะมาก เพราะอะไร นี่ครับ หวานเจี๊ยบแน่ๆฮะ ข่มเจ้าทีหน่อยข่มเจ้าทีหน่อยนี่โอ้โห กระป๋องกระป๋อง ตุ้มหูทองนี่ ไม่น่าจะผิดหวังครับตรงนี้ ทำไม พอตักตักแล้วสัญญาณเหมือนจะเป็นอลูมิเนียมเลย เหมือนจะนะเหมือนจะ ลึกซะด้วยตรงนี้ สัญญาณยาวๆ อะไรเอ่ย อือหือ อ๋อไม่ใช่ ดูสิอะไร นี่ครับอือ สองแปดห้าสองแปดห้า ฝาสองแปดห้าเดี๋ยวเราก็จะเก็บออกนะครับ โอเคครับผม
ครับผมครับพี่เวล
โอเคครับผมครับสวัสดีครับ มาไหมครับมามาจริงไหมวันนี้
ได้ตะกั่วมาสองเม็ด
พรุ่งพรุ่งนี้มาไหมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้น่าจะไม่ได้มาครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปช่วยงานที่ศาลเจ้าแล้ว
อ๋อโอเคครับโชคดีครับโชคดี
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ส่งภาพแหวนทองให้ดู
อ่าครับผมโอเคครับ
โอเคครับ
รอชมรอชมรอชม
ครับโอเคครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับดีครับครับ เอาละ เดี๋ยวโชว์เจ้าถิ่นหน่อย แต่ว่าเจ้าถิ่นกลับไปแล้วนะ เดี๋ยวค่อยส่ง ภาพนิ่งโชว์ไป นี่ครับโอ้โหเป็นไงครับ นี่ตะกั่วตกปลา <laughs> ไอดีสวยหรู ตอนนี้ขึ้นมาริมฝั่งด้านบนบ้างนะตอนนี้ ดูสิจะเป็นอะไร แผ่นอะไรเนี่ย ตุ้มหูป่ะ ไม่รู้อะ <laughs> เอาไปนว่า เป็นของมีค่าแล้วกัน <laughs> นี่ เนี่ยเจอเลยครับนี่ตาเปล่าครับตาเปล่า <laughs> เนี่ย เหรียญห้านะเหรียญห้า ใหม่ๆนะอันนี้อาจจะเป็นคนตรงที่คนมา ล้วงทรายเล่นนะ เลยร่วงออกจากกระเป๋าคาดว่านะคาดว่า
อะไรอะแวนเหรอ
เหรียญครับ ขึ้นมาละขึ้นมาละ นี่ครับ ฝาฝา เหรียญโบราณพันปี <laughs> เอาละมาลุ้นกันนะตรงนี้ หลายลุ้นอะไรกัน
ตาบวมมันถูก
อะไรหนอ
อะไรหนอ แผ่นเหล็ก
อลูมิเนียม
อ๋ออลูมิเนียมอ๋อถ้าอลูมิเนียมมันก็ดังเหรอ
อ่ะ ดังครับดังขายต่อขายต่อยี่สิบ <laughs> มันจะเล็กมาก
เจออะไรหรือ อะไรอะ
อืม
อะไรอะ
เหรียญบาทฮะ
อุ้ย ขอหน่อย
เหรียญบาท เหรียญบาทปัจจุบันนะ เดี๋ยวลองซ้ำดูเหมือนจะมีสองสัญญาณนะอยู่นี่ เดี๋ยวลองลองเช็คซ้ำดู
ไปใส่ของเพื่อนทำไม ก็เห็นมันมีตัว ไปดูเลยนี่ไง
อารมณ์ไหนครับอารมณ์ไหนอารมณ์ไหน
มันหนักจังเอ้าทรายมาใส่ทำไมเนี่ย
ตักขึ้นมาตักแล้วตักขึ้นมามีสองชิ้นนะ ถ่ายถ่ายต่อเนื่องอยู่ใช่ไหม
ไม่ต้องเอาใส่ทรายหรอก
เมื่อกี้เรียนแบบว่า
มันหนัก
ฟาดแกว่งแล้วมันมีสองสัญญาณติดกันนะ
ปล่อยมันด้วย ล้างตัวมันตาย
นี่ไง
อะไรอ่ะ
เหรียญห้าบาท
ขอดูหน่อย ว่า
เนี่ยกำลังแดงอะน้ำทะเลกำลังกัด
อยากได้ อยากได้
ขายต่อสิบบาท
ฮะ ห้าบาทขายต่อสิบบาท ไม่ใช่แล้ว
ฮึส อ้าว บอกแล้วว่าห่วงหูห่วงกระป๋อง สัญญาณคล้ายๆนะ ยังโดดๆแหลมๆ อยู่ไหนเนาะ นี่ หูห่วงไม่ใช่คอขวดคอขวด <laughs> อะไรหนอไอดีกลางๆนะ เฮ้ย โอ้ยนึกว่าแหวน โอ้ตกใจหมด ฟ้าตกใจไปเห็นเหลืองเหลือง เหรียญสองบาทฮะ ฟ้าตกใจเลยเมื่อกี้ นึกว่าแหวน ยังมีนะตรงเดิมเลยที่เดิมเลยนะ แต่ว่าคนนั่งแล้วน่าจะหลุดออกจากกระเป๋าคาดว่า ตักขึ้นมาแล้วเหรียญสองบาทนะเมื่อกี้ เมื่อกี้เป็นเหรียญสองบาทนะดูชิ้นนี้จะเป็นอะไร
เหรียญสามบาท
<laughs> โอ้โห สองบาทเหมือนกันเลยสองบาท
พี่ตาเห็นไหม
เมื่อกี้ออกใหม่อันนี้ออกดำๆแล้ว สองบาทสองบาท เดี๋ยวเช็คซ้ำอีกทีเผื่อมีอีกเหรียญ หรือว่าบังเอิญอันนึงหล่นใหม่อันนึงหล่นเก่ามาอยู่จุดเดียวกันเลย เป็นไปได้ไหม เกลี้ยง ไอดีค่อนข้างสูงนะตรงนี้ ต้องพึ่งตัวช่วยนะ สีเหมือนกันเลยกัน อ๋อนี่ อุ้ย เหรียญห้าฮะ เหรียญห้าบาท อะไรเนาะ เนี่ยเจอแล้ว นี่เหรียญสองบาท แล้วก็มาสรุปผลงานนะครับในวันนี้นะฮะนี่อันนี้เฉพาะของมีค่านะขยะทิ้งไปแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูครับมีกี่บาทได้วันนี้ สิบ ยี่สิบนะฮะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด สามสองสามสามสามสิบสี่บาทนะฮะนี่
หมวดนี้
เดินประมาณสองชั่วโมง เกือบเกือบสองชั่วโมงนะฮะได้ กี่บาทนะเรื่องนี้
สามสี่
สามสิบสี่บาทนะฮะนี่โอเคครับถือว่า พอหอมปากหอมคอเราก็ยังเดินไม่ทั่วนะเดินแค่บริเวณ ตรงนี้นะยังไม่ได้เดินไกล พอได้ครับหอมปากหอมคอนะครับหากท่านผู้ชมนะสนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับหรือสแกน คิว อาร์โค้ดไลน์ที่มุมนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคราวหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี หน้าผมจะพาท่านไปล่าสมบัติที่ไหนนะครับ อี พี นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ